วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นกันนะครับ ตั้งน้ำเดือดใส่รากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นก็เติมปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดสักครู่นะครับ แล้วก็คนเบาๆอย่างนี้นะครับทุกคน หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกเผาลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ พริกเผายี่ห้อนี้หอมมากเลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพีนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็แป้งนัวของเรานะครับทุกคน ตามด้วยเห็ดของเรานะครับ ใส่เห็ดเข้าไปตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีและผักชีฝรั่งซอยลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ตามด้วยพริกแห้งที่เราคั่วโขลกพอหยาบนะครับ โรยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน สีสวยงามน่ากินมากเลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยมะนาวนะครับ ทุกคนอยากได้แซ่บๆก็ใส่ไปเยอะๆได้เลยนะครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ตามด้วยวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ทุกคน วุ้นเส้นเราจะแช่น้ำไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ ใส่วุ้นเส้นในขั้นตอนสุดท้ายแบบนี้นะครับ เราก็จะได้วุ้นเส้นเส้นที่นุ่มลื่นไม่เละเกินไปนะครับ ทุกคน ใส่วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะสุกง่ายนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ทุกคนหลังจากนั้นนะครับ เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟลงจานได้แล้วนะครับ มานะครับ มากินต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นแซ่บๆด้วยกันนะครับ แซ่บ